สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พบกับทางช่องไอ้หนุ่ม Channel เช่นเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูคนในวงการบันเทิงและเพื่อนๆของแตงโมนิดากันบ้างนะครับว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างในการที่ตำรวจแถลงปิดคดีของคุณแตงโมในวันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะรู้สึกยังไงกันบ้าง ซึ่งคนแรกก็คือฮิปโป ฮิปโปพูดว่าเอาจริงนะคะ เราก็ต้องติดตามกันต่อไป ให้คดีมันไม่เงียบ และอยากจะดูต่อคือชั้นอัยการ ความรู้สึกต่อการแถลงวันนี้ มันเฉยมากและยอมรับ เพราะไม่มีอะไรผิดเพี้ยนไปจากวันแรก นั้นเดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงของฮิปโปกันนิดนึงนะครับผม
เอ่อเชื่อหรือไม่เชื่อหนูก็ไม่ได้วัดจากหนูหนูวัดจาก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 สิ่งที่ที่ทำจากหลักฐานเอาจากจากหลักฐานเนาะจากจากหลักฐานจากจากการตกจากความเป็นไปได้ใช้คำคำว่าความเป็นไปได้หนูว่าแค่อยากรู้ว่าก่อนจะเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรขึ้น
อืม อ่า แค่นั้นแหละ
แค่นั้นเลยใช่แล้วพอวันนี้ก็ไม่ได้คำตอบไงเพราะว่ามันมันอยู่ในสำนวนเนาะมันก็เลยมันพูดไม่ได้ก็เลยอ่ะ
อืม อืม
ก็ต้องรอต่อไป
อืม
เราคงบอกอะไรไม่ก็บอกตอบคำเดิมอะค่ะว่าขอบคุณที่ยังคงแบบตามกันอยู่อย่างต่อเนื่อง
อืมอืม
ต่อมาก็มีทางด้านของคุณแตงนั่นเองนะครับผมซึ่งได้โพสต์ข้อความอันหนึ่งเอาไว้ ซึ่งคุณแตงใช้คำว่าด่าคนอื่นหิวแสงดูตัวเองก่อนไหม แถหน้ามารับเป็นทนายคดีดัง แต่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย ให้คำปรึกษาคุณแม่ภาษาอะไรถึงโดนสังคมด่าหนักกว่าเดิม อวยแต่ตำรวจ ด่าผู้มีอุปการะต่อประเทศ แฮชแท็กทนายขยะ ซึ่งล่าสุดทางคุณแตงก็บอกว่ากล้าฟ้องกูไหมล่ะ ซึ่งวันนี้ทางนักข่าวช่องอรุณอมรินทร์ทีวีได้ไปพูดคุยกับคุณแตง และคุณแตงก็บอกว่าผมรู้ข้อกฎหมายดี แม้ว่าผมจะด่าว่าคุณเป็นขยะหรือสัตว์เลื้อยคลาน แต่ศาลไม่ตัดสินให้ผมแพ้ เพราะผมไม่ได้ทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง เพราะสิ่งที่ผมพูดเป็นสิ่งที่เกินจริง ผมรู้ข้อกฎหมายดี ผมจึงด่าแต่เรื่องที่เขาพูดในรายการคุณบุ๋มปนัดดา อยู่ๆเขาพูดมาได้ไงว่าเขาสนิทกับตำรวจ ผมได้ยินเต็มๆทั้งสองรูหู ผมนี่ถึงขนาดขนลุกเลย เพราะทุกคนในรายการได้ยินวันนั้น มีคนถามว่าทำไมตำรวจเขาถึงให้คุณมาทำคดีแตงโม ทนายบอกว่าตำรวจชอบเขา ไม่มีใครเกลียดเขา ตำรวจเลยมาให้ทำคดีของแตงโม มันจึงเกิดคำถามขึ้นมาว่าทำไมตำรวจถึงให้คุณมาทำคดีของแตงโม และวันนี้แตงก็พูดถึงคุณหมอพรทิพย์โรจนสุนันท์ด้วยว่าหมอเองเขาก็ได้ทำประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองมากมายขนาดไหน ท่านช่วยสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ท่านช่วยตำรวจไม่ให้เกิดอันตราย แต่มาวันนี้ทนายคนนี้ออกมาด่าคุณหมอพรทิพย์ทำไม ทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำประโยชน์อะไรเลยกับประเทศนี้ อ้างว่ารักษากฎหมาย ทำประโยชน์ให้แก่สังคม ถุย และยังมีหน้าจะมาด่าคนอื่นอีก ทนายขยะ และคุณแตงก็ได้พูดถึงคดีของแตงโมที่ตำรวจแถลงการในวันนี้ ดูการปิดคดีสำนวนแล้ว รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่เคลียร์ เพราะจากห้าคนบนเรือมันยังไม่มีอะไรที่ชัดเจนอีกเยอะ มันเป็นการตั้งข้อสันนิษฐาน ผมปล่อยวางปล่อยวนแล้วตอนนี้บอกตรงๆ ฝีมือตำรวจอาจจะยังไม่ถึง เพราะเขาใช้แต่การสันนิษฐาน เดี๋ยวเราลองไปฟังคุณแตงให้สัมภาษณ์กันนะครับผม
ผมก็อ่านกฎหมายเป็นผมก็รู้อยู่ว่าตรงไหนคุณฟ้องหมิ่นประมาทผมได้ สิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดคุณฟ้องหมิ่นประมาทผมไม่ได้สักข้อเดียวคุณด่าแรงเกินไปคุณจะบอกให้คุณหญิงหมอเข้ามายุ่งหรือไม่มีสิทธิ์เข้ามายุ่งหรือไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับรูปคดีคุณก็พูดไปแต่คุณไปบอกว่าคุณหญิงหมอมาทำตัวเป็นหมอดูหมอเดาคุณไม่แบบไม่หิวแสงอะไรแบบเนี้ยคือมันไม่ถูกต้อง ประโยชน์ที่คุณหญิงหมอทำมาให้กับประเทศไทยนะท่านช่วยเหลือคนมีอยู่ช่วงหนึ่งท่านก็ลงไปช่วยที่ศาลจังหวัดชายแดนใต้ ไปช่วยดูเรื่องของพิสูจน์หลักฐานไปช่วยให้กับตำรวจไม่ต้องเสี่ยงอันตรายอ่ะในเรื่องของถูกระเบิดตายทุกวันน่ะณวันเนี้ย ไอ้ทนายคนนี้มันก็มาด่าคุณหมอคนนี้ทำไมอ่ะ มาด่าเขาเสียหายทั้งทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้ประเทศนี้เลยอ่ะ อ้างว่าตัวเองรักษากฎหมายถูกต้องช่วยเหลือประชาชนแต่ทุยคือไปด่าเขาทำไมผมก็เลยพูดไปเลยว่าเนี่ยอุ้ยทนายขยะ
ส่วนทางด้านของคุณเบิร์ตแฟนหนุ่มของคุณแตงโม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าคุณเบิร์ตเขามีความเคลื่อนไหวอะไรไหม ซึ่งวันนี้คุณเบิร์ตก็ได้โพสต์ก็แค่รูปดอกไม้ในช่วงของการแถลงข่าวปิดคดีของแตงโมนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าสังเกตเห็นมุมด้านขวาจะเห็นหน้าเศร้าๆเหมือนปากแบบจะร้องไห้ คนก็เลยสงสัยว่าอาจจะสื่อถึงอะไรหรือเปล่า และก็ได้โพสต์ภาพทะเลเท่านั้นครับ ซึ่งต่อมาทางด้านเพื่อนสนิทอีกหนึ่งคนของแตงโมนั่นก็คือแอนนานั่นเองนะครับผม ส่วนตัวของแอนนาก็ได้โพสต์ข้อความเช่นกันว่า เธอขอโทษนะ ฉันทำได้เท่านี้ อีกไม่กี่วันคงจะต้องส่งเธอไปไกลแสนไกล ลาก่อน แล้วก็เป็นการร่วมร้อยภาพนิ่งที่เธอสองคนได้ถ่ายร่วมกัน ถือว่าเป็นการอำลาครั้งสุดท้ายนั่นเองนะครับผม และก็มีอีกหนึ่งคนนะครับผม ซึ่งคนนี้เป็นคนที่ช่วยกันตามหาร่างของน้องแตงโมในวันที่เกิดเหตุด้วยนะครับผม ก็คือคุณต่ายสายธารนิยมการ ก็ได้ออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก อีกว่าคลิปที่มาแถลงอ่ะ ชาวโซเชียลเขาเคยเห็นกันหมดแล้ว มีทุกคลิป แต่คลิปที่นั่งฉี่เกาะขาแซนทำไมไม่มี ซึ่งมันสำคัญมาก ทรายในรองเท้า แผลแต่ละคนมาจากไหน และกุนซือคือใครทำไมต้องให้โกหก การเก็บหลักฐานตั้งแต่เรือ การตรวจแอลกอฮอล์และเส้นผมของโรเบิร์ต การทิ้งหลักฐานลงในแม่น้ำ และสุดท้ายให้การเท็จ มันคืออะไร ถ้าเป็นแค่อุบัติเหตุจริงๆ มีในใจอีกหมื่นล้านคำที่อยากจะถาม และถัดมาทางด้านของคุณต่ายก็ได้เขียนข้อความอีกหนึ่งข้อความประมาณ สิบสี่นาฬิกาสิบสามนาทีนั่นเองนะครับผม ว่าทนายเตรียมดำเนินคดีฟ้องคนที่ด่าทนายและคุณแม่ ซึ่งก่อนหน้านี้บอกว่าใครจะด่าก็ด่าไป แฮชแท็ก พวกหิวแสงระวังนะจ๊ะ ทั้งประเทศเลย และในขณะที่วันนี้ทางด้านของคุณแท็กพระรันยูก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความอีกหนึ่งคน ซึ่งได้เขียนว่ามันจบนานแล้ว ที่จริงไม่ต้องรอถึงวันนี้หรอก จบข่าวแยกก็เท่านั้นแหละ ความหมายก็คือเหมือนจะบอกว่าข้อมูลวันนี้น่ะที่รู้มาตั้งนานแล้ว ไม่สมควรที่จะต้องมารอจนถึงวันนี้หรอก ส่วนทางด้านดาราสาวอีกหนึ่งคนของคุณสาวรรณสา ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเช่นกันด้วยว่าแถลงปิดคดีน้องแตงโม ทำไมกลายเป็นแถลงสรุปสำนวนสอบสวนไปได้ล่ะ ซึ่งต่อมาก็มีอีกหนึ่งคนนะครับผมทางด้านของคุณชายอนันทวีป คนที่เคยออกไปตามเรือตรงบริเวณของท่าทรายนั่นเองนะครับผม ซึ่งคุณชายได้โพสต์ข้อความไว้ยาวมาก เดี๋ยวเราจะสรุปให้นะครับผม คุณชายได้เขียนไว้ว่า อย่าคิดด้อยค่าพลังโซเชียล หรือคุณค่าของใครแต่ละคน มีคุณค่าในตัวของตนเอง แต่ละคนมีความสามารถ ความถนัด ความคิดในแต่ละด้านที่ไม่เหมือนกัน กรณีที่จะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ที่ช่วยกันหาข้อมูลหลักฐานข้อเท็จจริง จะผิดจะถูกแต่ทุกคนมุ่งไปสู่จุดหมายเดียวกัน นั่นก็คือความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้นกับผู้เสียชีวิต อย่าคิดจะปิดหูปิดตา และอย่าคิดว่าคุณถูกอยู่ฝ่ายเดียวและคนอื่นผิดหมด และอีกหนึ่งคนก็คือทางด้านของเพื่อนของแตงโม ที่เป็นเพื่อนอีกหนึ่งคนที่บวชให้กับน้องแตงโมนั่นเองนะครับ ก็คือคุณอะตอม ซึ่งวันนี้คุณอะตอมก็ได้ลาสิกขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้บอกว่าวันนี้เริ่มปลงอะไรหลายๆอย่างได้เยอะมาก ซึ่งมองว่าวันนี้ในการปิดคดีของน้องแตงโมนั้นคดีนี้มีอะไรซับซ้อนอีกหลายอย่าง แต่สิ่งที่เขารู้สึกดีใจมากก็คือที่มีคนออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับแตงโมนั่นเอง ซึ่งก็มีทั้งหลายส่วนหลายฝ่าย ซึ่งทางตัวเองก็บอกว่าอยากให้ทาง ดี เอส ไอ มาทำคดีนี้มากกว่าทางตำรวจนะครับผม เพราะว่าอาจจะเห็นว่ามีอะไรบางอย่างที่มันไม่เป็นธรรมกับเพื่อนของเรา บางคนก็เข้ามามีส่วนร่วมในคดี บางคนก็มีประวัติก็ไม่ธรรมดา แต่ก็ถือว่าเขาก็มีความตั้งใจดีที่สุดแล้ว และก็เมื่อตำรวจมารับทำคดีนี้แล้ว เขาจะรับความคิดเห็นรอบด้านของคนพวกนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองไปฟังคำให้สัมภาษณ์ของคุณอะตอมกันนะครับ
อยากให้ทาง กรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเข้ามา มีส่วน มากกว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในในส่วนตัวเองนะฮะ
ครับ
เพราะว่า ก่อนที่เราจะได้บวชเนี่ยเราเห็น อะไรหลายๆอย่างที่มันไม่เป็นธรรมกับเพื่อนเรา
ครับ
เราคิดว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นธรรมกับเพื่อนเราเองเนี่ยมันคงจะไม่เกิด เรื่อง อะไรอย่างนี้เกิดขึ้น
ครับ
นะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งคนที่เข้ามา มากระโดดเข้ามาสงสัยหรือว่าคนที่อยากจะกระโดดเข้ามาช่วยเนี่ยแต่ละคนก็มีประวัติไม่ธรรมดา
อืม
ทั้งสิ้น
ครับ
เช่นคุณหมอพรทิพย์ อย่างเงี้ยเช่นกระทรวงยุติธรรมอย่างเงี้ยเขาคงผ่านอะไร มาเยอะก็ดีครับที่
ใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม